สวัสดีครับ ผมชัยธวัชชัยศรีธร
และผมเจียอมรเทพสอนเกลี้ยง
คุณกำลังอยู่ในรายการ
What's up Chiang Mai
คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังหลงใหลในอาหารกันหรือเปล่า อาหารแต่ละชนิดนั้นมีความแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารกินเล่น ของทอด แกง แต่ทุกชนิดนั้นล้วนมีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน บางคนชอบทานของทอด หรือบางคนชอบกินพวกของจุกจิกมากกว่ากินข้าวซ้ำไป วันนี้เราจะมาพูดถึงอาหารของภาคเหนือครับ ถ้าพูดถึงอาหารของเหนือเนี่ย หลายคนคงจะคิดไปก่อนแล้วว่า อาหารเหนือเนี่ยก็คงเป็นพวกไส้อั่ว น้ำพริก แคบหมู อะไรประมาณเนี้ย แต่จริงๆแล้วมันมีหลายอย่างเลยที่คนเหนือเขากินกัน คุณเจียครับ
ครับ
คุณเจียชอบอาหารประเภทเส้นหรือเปล่าครับ
ชอบดีครับ อาหารที่ผมชอบประเภทเส้นนะ ก็จะมีราเมงราเมงนี่ของญี่ปุ่น
อ่า ครับ
สปาเกตตี้ของอิตาลี
อ่า อิตาลี
แล้วผัดไทยของไทยผมก็ชอบนะผัดไทยอ่ะ
อ่า ของโปรดผมเหมือนกัน
คือ ใช่คือแบบมันอร่อยแบบตังค์มันเหลือ40 บาทไม่รู้จะซื้ออะไรผัดไทยเลย
อืม ผัดไทยจบเลย
อืมแต่แบบท้ายเดือนนี่ต้องนี่เลยมาม่า
มาม่านี่พูดถึงใครก็รู้จัก
ใช่เพราะว่าแบบมันหาง่ายเนาะ
อืม
ที่ไหนก็มี
แต่เมนูที่พวกเราจะพูดถึงวันนี้ก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยว ซึ่งขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยเป็นอาหารที่มีประวัติยาวนาน ตามที่ผมเข้าใจนะ มันมาจากชาวเงี้ยวที่อพยพเข้ามา เดิมทีชาวเงี้ยวเป็นคนกลุ่มน้อยในจีน เป็นชนชาติไทยเผ่าหนึ่ง ก็คือประเทศจีนเนี่ยเขาขยายตัวมา ชาวเงี้ยวเนี่ยก็เลยอพยพเข้ามาอยู่ที่ภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งชาวเงี้ยวเนี่ยเขาทำอาหารค่อนข้างเก่งเลยนะ ก็เลยมีเมนูที่ มีการนำเข้ามาโดยคนไทยสมัยนั้น ซึ่งคนไทยสมัยนั้นเนี่ยก็ได้อิทธิพลมาจากชาวเงี้ยว ซึ่งขนมจีนเนี่ยก็ได้มาจากชาวเงี้ยวเช่นกัน ทีนี้เราก็เล่าประวัติของชื่อและต้นตำรับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะพาทุกท่านดื่มด่ำไปกับการทำเจ้าขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ ตอนนี้ขอให้ทุกท่านหลับตาและลองจินตนาการไปกับรสชาติของขนมจีนนะครับ ขนมจีนนั้นมีเอกลักษณ์ที่มีเครื่องปรุงสำคัญและขาดไม่ได้เป็นอย่างยิ่งเลย ซึ่งนั่นก็คือ ดอกงิ้ว และถั่วเน่านั่นเอง หรือถั่วเมอะครับ เจ้าเนี่ยคือถั่วเหลืองหมักแล้วปรุงด้วยเกลือ มันจะมีอยู่2แบบครับ แบบแห้งจะทำเป็นแผ่นแบนๆ วงกลมสีน้ำตาลน้ำตาล และแบบเปียกก็เรียกว่าถั่วเน่าเมอะ มันก็เหมือนกับกะปิ หรือปลาร้าที่เห็นกันในภาคกลาง หรือภาคอีสานนั่นเอง ถั่วเน่าคืออาหารที่คุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยทีเดียว เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วย โดยส่วนใหญ่ขนมจีนน้ำเงี้ยวนั้นก็จะมีรสชาติเผ็ด แล้วก็จะเค็ม ออกเปรี้ยวๆกำลังพอดี งั้นเรามาฟังส่วนผสมหลักๆกันเลยดีกว่าครับทุกท่าน โดยหลักๆแล้วประกอบด้วยน้ำพริกเงี้ยว ซึ่งน้ำพริกเงี้ยวเนี่ยประกอบด้วยหอมแดงซอย กระเทียม ตะไคร้หั่นฝอย ข่าแก่หั่นแว่น รากผักชี ขมิ้นชันสดหั่นแว่น นำส่วนผสมทั้งหมดมาโขลกรวมกันให้ละเอียด ก็จะได้น้ำพริกเงี้ยวแล้วครับ แล้วเจ้าถั่วเน่าเนี่ยเราก็นำไปปิ้งกับไฟพอหอมแล้วค่อยป่นละเอียด เลือดหมูสด1ถ้วย บางคนฟังแล้วก็คงคิดว่าโอ้ยน่ากลัวจังเลย แต่จริงๆแล้วอร่อยมากเลยครับ เกลือ น้ำปลา น้ำมันพืช มะขามเปียก กระดูกอ่อนหมูสับพอคำ เนื้อหมูสับ เลือดหมูก้อน เพื่อคุณค่าทางอาหาร มะเขือเทศลูกเล็กๆ และที่ขาดไม่ได้เลย ดอกงิ้วครับ อย่าลืมขนมจีนด้วยนะ แต่ท่านผู้ฟังครับ จะกินอย่างเดียวก็คงไม่ได้รสชาติที่เขากินกันเท่าไหร่ ก็ต้องมีเครื่องเคียงกันด้วยสิ เครื่องเคียงที่ผมคิดว่ากินแล้วอร่อยมากที่สุดก็คือแคบหมู แต่จะกินกับถั่วงอกก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ต้นหอม ผักชี อะไรประมาณนี้ ส่วนวิธีทำเราก็ไม่ได้หาจากที่ไหนไกลเลยครับ ไหนๆก็เป็นเมนูของชาวเหนือแล้ว เราจึงใช้โอกาสนี้ถามชาวบ้านไปเลยครับว่ามีสูตรลับแบบไหน โดยส่วนผสมที่ใช้กันทั่วไปก็จะมีพริกแห้ง 20 เม็ด กะปิ 1 ช้อน หอมแดง 10 หัว หอมหัวใหญ่ 2 หัว ถั่วเน่า 1 แผ่น กระเทียมเจียว มะเขือเทศ เลือดก้อน การต้มน้ำจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงโดยประมาณ ต้มกระดูกกันก่อน และโขลกเครื่องแกง เมื่อโขลกเครื่องแกงเสร็จ ก็นำลงไปผัดเพื่อเพิ่มความหอม แล้วเราก็นำหมูลงไปผัดกับน้ำพริก เมื่อทำเสร็จก็นำไปต้มกับน้ำต้มกระดูกหมูที่เราเตรียมไว้เลย เมื่อน้ำเดือดก็นำมาปรุงใส่ตามที่เราชื่นชอบ จะทำแบบเค็มหรือแบบหวานก็แล้วแต่เลยครับ จากนั้นก็ใส่เลือดหมู บางคนอาจจะชอบเลือดไก่ ใส่รากผักชีทุบก่อนเพื่อความหอม แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเงี้ยวได้เลย ต้มจนได้ที่แล้วก็พร้อมทานเลยครับ แต่จะว่าไปเราพูดถึงเมนูที่อาจจะเข้ากับคนภาคอื่นกันดีกว่า
นี่เลยข้าวซอย ซึ่งข้าวซอยเนี่ยเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าเข้ากับคนภาคอื่นได้ดีเลยเพราะอะไร เพราะหนึ่งเลยมันกลมกล่อม มันหอม มันหวานและมันกินง่ายด้วย ก่อนอื่นเนี่ย ขอพูดถึงประวัติของข้าวซอยนิดนึงแล้วกัน
ครับผม
คือข้าวซอยสมัยก่อน มีต้นกำเนิดมาจากชาวจีนมุสลิมที่อพยพเข้ามายังไทยตอนบนและประเทศลาว
โอ้
ซึ่งตอนแรกข้าวซอยเนี่ยไม่ได้มีกะทิเป็นส่วนประกอบนะ
เอ้าเหรอ
ซึ่งสมัยก่อนเขาเรียกว่าข้าวซอยน้ำใส
ข้าวซอยน้ำใส
ใช่ข้าวซอยน้ำใสแล้วภายหลังมีการนำกะทิเข้ามาพอนำเข้ามาแล้วแบบมันชอบแบบมันๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมรสชาติมันขึ้น
เออ ใช่มันกลมกล่อมคือแบบ
กินแล้วถูกใจเลย
พอถูกใจปุ๊บแบบตั้งแต่นั้นก็เราก็จะเห็นเนาะว่าใส่กะทิมาโดยตลอดถึงปัจจุบันเลย
ใช่ อย่างที่เห็นกัน
ใช่นั่นแหละ จากที่ผมชอบกินข้าวซอยไก่เนาะ
ครับผม
เรามาพูดวัตถุดิบการทำดีกว่าว่ามันทำยังไงเตรียมอะไรบ้าง
อ่า ฟังอย่างนี้ก็ดูน่าทำเลย
ใช่คือแบบคุณผู้ฟังไปเตรียมของรอเลยอะ เดี๋ยวก็ได้กินละใช่แป๊บเดียวเองอุปกรณ์ก็มีแบบไม่กี่อย่างเลยน่องไก่
น่องไก่
เนี่ยพูดถึงน่องไก่นิดนึงถ้าเกิดข้าวซอยไม่ใช้น่องไก่เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ข้าวซอยเว้ย
อ่า
มันจะเป็นอะไรไม่รู้อะมันเหมือนต้มอะไรสักอย่างกับกะทิอะ แต่ถ้าเป็นน่องไก่เนี่ยแบบ มันคือข้าวซอยไง
เออมันขาดไม่ได้เลยเป็น วัตถุดิบ ปกติที่มันขาดกันไม่ได้
ใช่คือแบบไม่ใช่นี่คือแบบมันไม่ใช่อ่ะเออต่อไปเลย น้ำพริกข้าวซอย
อา
กะทิ นี่ไงกะทิที่
กะทิตะกี้เลย
ใช่ที่เพิ่งพูดเมื่อกี้เลยคือมันอร่อยไงคนเขาชอบกันก็เลยใส่เออเส้นข้าวซอย
อา
น้ำมันพืช
ครับ
น้ำปลาเกลือ น้ำตาลมะพร้าว
อืม
อันนี้น้ำตาลธรรมดาอาจจะแบบ ไม่หอม
ครับ
สักนิดนึงใส่น้ำตาลมะพร้าวสักนิดนึง
น้ำตาลมะพร้าวเพื่อความหอม
ใช่พริกผัดไอเนี้ยมันจะแบบ มันเสริมความหอม
กลิ่นหอมและได้รสชาติด้วย
ใช่คือแบบ
เพื่อความกลมกล่อม
ใช่มันกลมกล่อมมันหอมด้วย น้ำสะอาด
อาน้ำสะอาดเนี่ยคือเราขาดกันไม่ได้เลย
ใช่
ถ้าเกิดขาดไปเนี่ยต้มเส้นก็จะต้มไม่ได้แล้ว
ต้มไม่ได้แล้วใช่
เออแล้วทีนี้จะทำยังไง
ก็ต้องใช้น้ำสะอาดไงเออต่อไปครับหอมแขกซอย
เออ หอมแขกซอย
ผักกาดดองซอยด้วย
อาเปรี้ยวแล้วรอบนี้
ใช่มันเอามาตัดเลี่ยนอะไรอย่างนี้
อืม
ใส่เพิ่มสักนิดนึงต้นหอมผักชีประมาณนี้ตะกี้ฟังวัตถุดิบไปละ
อา ครับ
ว่ามีอะไรบ้าง
อืม
วิธีการทำดีกว่า
อา
วิธีการทำข้าวซอยหนึ่งเนี่ย ตั้งหม้อเลย
ครับผม
หรือบ้านใครไม่มีหม้อก็ยังมีกระทะ
กระทะนั่นเอง
กระทะใบใหญ่ ใช่ก็ใส่กะทิไปเคี่ยว
อืม
เคี่ยวไปสักพักหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำพริกข้าวซอยลงไป แล้วจากนั้นเคี่ยวให้มันแบบแตกมัน
อืม
พอเริ่มแตกมันเนี่ยใส่น่องไก่ลงไป ผัดให้มันเข้ากันสักหน่อย
อา
แล้วก็แบบพักไว้เคี่ยวพักไว้นะ30 ถึง 40 นาที
30-40 นาทีเลยครับ
อือฮึ ตะกี้พูดถึง การทำน้ำของมันละ
โอเคครับ
เรามาเตรียมเส้นดีกว่า เราจะต้มเส้นให้นุ่ม นะเราตั้งหม้ออีกแล้วนะ
อืม
ตั้งหม้อใส่น้ำเอาเส้นไปต้ม
อืม
แต่เราต้องแบ่งนะเว้ยว่าเอาไปทอดด้วย ให้เป็นแบบข้าวซอยกรอบอะที่เขาแบบใส่ข้างหน้าใส่ข้างบนอะเออมันจะได้เป็นแบบสอง
อา
textures
ครับ
คือนุ่มด้วยกรอบด้วย
อาได้ฟีลลิงไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่แล้วพอเราต้มได้ที่แล้วทุกอย่างโอเคละทีนี้ได้เวลาตักข้าวซอยกินละเตรียมเสิร์ฟ ก็ตักข้าวซอยใส่ถ้วย
อืม
ใส่น้ำลงไปหยิบน่องไก่มาด้วยไอ้นี้ ต้องเอาน่องไก่มาด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าต้มไก่แล้วแบบไม่เอาน่องไก่มา
เออแล้วต้มทำไม
ใช่เอาน่องไก่มาด้วยจากนั้นก็ใส่ข้าวซอยกรอบลงไป
ครับ
ใส่เครื่องเคียงตามมาพวกพริกผัดหอมแขกซอย
อา
ผักดองซอย ใช่แล้วก็โรยผักชงผักชีแล้วแต่คนชอบ
อา ครับ
แล้วก็ปรุงตามใจชอบเลยครับผมบอกเลยว่าสุดยอด
โอ้โฮแค่นึกก็หิวแล้วอะ
อู้ได้เลยว่าลำขนาด คุณผู้ฟังครับ
ครับ
ตะกี้เราพูดถึงประวัติความเป็นมาของอาหาร ภาคเหนือกันแล้ว
อา
มีสองชนิดด้วยกันก็คือ
ข้าวซอย
ข้าวซอยกับ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนั่นเอง
ใช่ขนมจีนน้ำเงี้ยวก็คือบอกแล้วว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวมายังไงเป็นมายังไงการวิวัฒนาการยังไงบ้าง
อา ครับ
ครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือข้าวซอย คือข้าวซอยก็แบบมีการพัฒนาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
มีการนำนู่นนำนี่มาลองกินเอ้ยมันโอเคมันชอบมันถูกใจ
ปรับเปลี่ยนว่ากันไป
คือจะบอกว่าอาหารนี้ก็มีประวัติของมันครับผม
ครับ
ใช่ครับคุณผู้ฟังครับก่อนจากกันขอฝากไว้สักนิดนึงแล้วกันนะ
อา
ในสถานการณ์อย่างนี้ก็คือแบบ ผมอยากให้แบบเราฟังกันสักนิดนึง
อืม
นะ
สักนิดหนึ่งก็ดี
คือ อาหารเนี่ยมันก็ เรียกได้ว่ามันก็แตกต่างกันแต่มันอยู่ด้วยกันแล้วบางทีมันอร่อย
ครับ
มันแบบมันลงตัวคนเราเองก็เช่นกันครับ
อา
คนเราเนี่ยมีความคิดที่แบบแตกต่างกัน
ครับ
ล้านคนล้านความคิดเห็น
อา
แต่จำเป็นต้องรับฟังกันนะครับ ไม่ใช่แบบเห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยแล้วแยกฝั่งแยกฝ่าย
อา
รับฟังกันสักนิดนึง แบบรับฟังทั้งสองด้านเนาะ ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพราะอะไรเสนอกันมาได้นะครับแต่ว่า
อา
อาหารเองเนี่ย พูดอาหารกันต่อสักหน่อยเหมือนกัน
อืม
อาหารเนี่ยมันมีความหลากหลายมีเอกลักษณ์ของมัน รสชาติสัมผัส ความ เขาเรียกไงความหอมความแบบ ความฉ่ำเขาเรียกว่าอะไรความจุยซี่ความกรอบอะไรพวกเนี้ย
อืม
เวลาแบบบางทีมันไม่เหมือนกันเนาะแต่เวลากินด้วยกันมันโอเคมันอร่อย
มีเอกลักษณ์ในตัวของมันเอง
ใช่คนเรา ก็มีเอกลักษณ์ของเรา
อา
เราก็ดึงมาโชว์สักนิดนึงไม่มีใครเหมือนกัน100%หรอก
ครับ
จริงไหม เราก็แบบดึงเอกลักษณ์ของเรามาเราดีอะไรเราเก่งอะไรออกมาโชว์กันสักนิดนึงดีกว่า
ใช่ อืม
แต่แบบ บางทีแบบการมีคู่อะไรอย่างนี้
ครับ
คนเรามันไม่เหมือนกัน
อา
บางคนแบบไม่เหมือนค่อยๆปรับความเข้าใจกันไป
อือฮึ
แล้วมันไปกันได้แต่แบบบางทีมันไม่ยอมรับฟังกันไม่ยอมทำความเข้าใจกันก็แบบ สุดท้ายก็แบบเลิกกันไป
ครับเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันเอง
นะ ใช่ก็คืออยากฝากให้ว่า รับฟังกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับแบบสมมุติมันไม่ไหวจริงๆแล้วก็แบบ move on ออกมาจากตรงนั้นได้
อา
เนาะครับผม
คุณผู้ฟังครับ
ครับผม
ช่วงปิดท้ายวันนี้ขอตั้งชื่อว่าหมีจะสอน
หมีจะสอนเป็นรายการที่จะ
เป็นช่วงดีกว่า
เป็นช่วง
เป็นช่วงที่เราเนี่ยจะสอนคำศัพท์ภาษาเหนือ
อ่าฮะ
ที่มีเนื้อหาเนี่ยเกี่ยวกับที่เราเล่าไป อา
อ๋อคือมาใครบอกว่าอันนี้มันแปลว่าอะไร
ครับวันนี้นะครับพวกเราขอนำเสนอคำว่าบักเขือส้ม
อ่า
อาคุณเจียรู้ไหมครับว่าบักเขือส้มเนี่ยในภาษาเหนือเขาเรียกว่า เขาแปลว่าอะไร
คือเคยได้ยินบ่อยนะไอ้มะเขือส้มเนี่ย
อา
ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่ดี
บะเขือส้มเนี่ยมันแปลว่า มะเขือเทศ
อ๋อ
มะเขือเทศนั่นเอง
ทำไมถึงเรียกมะเขือส้มเพราะมันเป็นมะเขือ
อืม
มีรสชาติเปรี้ยวอย่างนี้เหรอ
อาส้มในภาษาเหนือเนี่ยก็คือเปรี้ยวนั่นแหละ
อ๋อ อืม
ส่วนคำต่อมานะครับคือคำว่าลำขนาด
ลำขนาด
ครับ
ไอ้นี้ผมรู้
คุณ อา
อันนี้ผมรู้ลำขนาดแปลว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
ใช่คือแบบเป็นคำแบบกินแล้วแบบ
ๆอืม
ลำขนาดเจ้า
อาใครๆก็เคยได้ยินคำนี้
นี่เลย ใช่
คำต่อไปนะครับ
ครับผม
คือคำว่ามักขนาด
อืม
มักขนาดเนี่ยก็เอาไว้บอกว่าเราเนี่ยชอบกินสิ่งสิ่งนั้นสุดๆอืม
โอ้แบบชอบมักในสิ่งนี้ก็คือ มากขนาด
อืม
ชอบมากๆเลยประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ชอบกิน
อ่าชอบโอเค
ส่วนคำสุดท้ายนะครับผมของวันนี้ก็คือ เซาะอะหยังกิน นะครับผม แปลว่าหาอะไรกิน
ซอแอนกินปะ
อ่า
ประมาณนี้ไปหาอะไรกินไหม
ชวนกัน
ประมาณนี้
ครับก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนที่ฟังนะครับผม
ครับผม
ไปเซาะอย่างกินเฮียเดอร์
อ่า
ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ